ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Bright Rider นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ DX Desire Driver นั่นเองนะครับผมก็เป็นเข็มขัดเส้นใหม่นะครับในปีนี้นั่นเองของ Kamen Rider Geats นั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเป็นกระแสอยู่นะตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับเข็มขัดชิ้นนี้นะครับแล้วก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์หลักของเราด้วยนะครับผมเจทอยนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจของในซีรีส์ Kamen Rider Geats เนี่ยก็สามารถกดลิงก์ใต้ description ไปได้เลยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะของขาดเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ากระแสดีมากๆเลยนะครับผมประมาณนี้นะฮะอ่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ เรามาดูกันที่ตัวกล่องกันก่อนนะครับผมสำหรับตัวกล่องตัวนี้นะครับก็จะมีการแถมในส่วนของตัว Hammer Rise Buckle มาให้อีก 1 ชิ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นหน้าตาของ Kamen Rider Geats ร่าง Magnum Boost นั่นเองนะครับผมพร้อมกับตัวเข็มขัดเนาะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ด้านหลังนะครับผมจะเป็นการอธิบายลูกเล่นคร่าวๆนะครับสำหรับเข็มขัดเส้นนี้นั่นเองนะครับผมก็หลายๆคนเนี่ยยกให้เป็นเข็มขัดอีกหนึ่งเส้นนะครับที่ลูกเล่นเนี่ยดีมากๆเลยเพราะว่ามีความหลากหลายในการเล่นนั่นเองนะครับผมจะสังเกตเห็นได้จากสเต็ปการเล่นของเขาเนาะที่ค่อนข้างมีความหลากหลายมากๆเลยนะครับผมรวมถึงลูกเล่นของการ revolve on หรือว่าการสับเปลี่ยนจากบนไปล่างจากล่างไปบนนั่นเองของตัวฟอร์มนั้นๆนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ด้านบนนะครับผมก็จะมีการบอกนะครับว่าเข็มขัดเส้นนี้เนี่ยภายในกล่องนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนฟอร์มได้ถึง 10 ฟอร์มเลยทีเดียวนะครับผมก็จะเห็นได้จากการสับเปลี่ยนหมุนเวียนของตัวไอเทมชิ้นนั้นๆกันไปนั่นเองนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับผมเราไปแกะดูของด้านในกันเลยดีกว่านะครับว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับผมก็สำหรับของด้านในนะครับผมก็จะมีตามนี้เลยนะครับความจริงมันมีตัวใส่เข็มขัดด้วยนะแต่ว่าผมไม่ได้เอาใส่เข้ามานะครับเดี๋ยวมันจะล้นจอเกินไปนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าเกิดว่าเราซื้อช่วงแรกๆเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของตัวนี้เลยนะครับเป็นชิ้นแคมเปญนะครับผมที่เขาจะแถมมาให้แบบฟรีๆเลยนั่นเองนะครับก็คือตัวของ DX Revice Driver Rise Buckle มาให้อีก1ชิ้นนั่นเองนะครับสำหรับชิ้นนี้นะครับอ่ะก็ตามนี้นะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปลองเล่นลูกเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ DX ชิ้นนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัว Desire Driver นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยดีไซน์ตัวเข็มขัดออกมาได้ดูโอเคนะกว่าปีก่อนๆนะครับผมเพราะว่ามันมีความเท่ากันในทุกๆด้านนะผมรู้สึกโอเคมากๆเลยนะครับเดี๋ยวพอมันเสียบนั่นเสียบนี่เข้าไปเนี่ยมันจะดูลงตัวแล้วก็ดูสวยงามมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของสวิตช์ปิดเปิดนะครับที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผมมาเปิดกันเลยดีกว่านะฮะDesire Driver นั่นเองนะครับผมแล้วก็เสียงส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะอยู่ที่ตัวหัวเข็มขัดนะเห็นได้จากสล็อตข้างซ้ายกับขวานะครับผมแล้วก็ตรงกลางตรงนี้ก็จะไม่มีผลอะไรนะเพราะว่ามันเป็นช่องเอาไว้สวมตัว ID Core เฉยๆนะครับผมเดี๋ยว ID Core คืออะไรเดี๋ยวมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็แง่งด้านบนตรงนี้ก็คือเอาไว้กดในส่วนของตัวหัวเข็มขัดด้านนอกนะครับให้มันหมุนได้นั่นเองนะครับหรือว่าการ revolve on นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวหมุนให้ดูกันก่อน ก็จะมีเสียงประมาณนี้นะ ด้วยความที่ว่าเรายังไม่ได้สวมอะไรเข้าไปในตัวหัวเข็มขัดนั่นเองนะฮะหมุนคืนกัน ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ จะเป็นที่ปลดล็อกนะครับผมตัว Rise Buckle นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะฮะอ่ะแล้วก็อย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นี้ว่า ID Core คืออะไรนะครับผม ID Core ก็คือตัวนี้นะครับผมซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะได้ไม่เหมือนกันนะครับผมในส่วนของตัว ID Core นะ อย่างที่ผมถืออยู่ก็คือตัวของ Kamen Rider Geats นะครับ ซึ่งเขาจะได้เป็นหน้ากากจิ้งจอกนั่นเองนะครับผมก็อย่างในซีรีส์เนี่ยเราจะได้เห็นตัวไทคูนะครับผมที่เป็นหน้ากากตัวแรคคูนนะครับผมแล้วก็ตัวนาโกะเนี่ยที่เป็นหน้ากากแมวนั่นเองนะครับผมก็แล้วแต่คนจะได้นะครับผมวันนี้ก็ไปลองติดตามชมในซีรีส์กันเอาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็เราก็ทำการสวมตัว ID Core เข้าไปนะครับ ที่ร่องตรงกลางนี่เลยนะฮะมันก็จะพูดว่า entry นั่นเองนะครับผม แต่ว่าพอเราสวมเข้าไปแล้วเนี่ย ถ้าเป็นในซีรีส์เนี่ย มันก็จะยังไม่ใช่การแปลงร่างนะ แต่เป็นการแบบว่าไปรอในล็อบบี้อะไรประมาณนี้ก่อนที่จะเริ่มเล่นเกมนั่นเองนะครับผมอะไรทำนองนี้นะฮะ แล้วก็ต่อไปนะครับผมมาพูดถึงเรื่องตัว Rise Buckle นะครับผมที่เป็นสล็อตซ้ายกับขวาใช่ไหมมันก็จะแบ่งได้ 2 ขั้นนะครับผมถ้าเป็นในตอนนี้นะก็จะเป็นขั้นที่เป็นของเกลือนะครับผมเป็นขั้นกากสุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก Rise Buckle ที่หาได้ทั่วไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Hammer Rise Buckle นั่นเองนะครับผมเป็นตัวค้อนนั่นเองนะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ รวมถึงตัวที่เราได้มานะครับผมเป็นตัวแคมเปญก็คือตัว Revice Driver Rise Buckle นั่นเองนะครับผมชื่อยาวเหลือเกินนะลิ้นพันหมดแล้วเนี่ยนะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ แต่ว่าพอเราข้ามขั้นมาหน่อยนะครับผมเป็น Rise Buckle ที่ rare หน่อยก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Magnum Rise Buckle นะครับก็จะสังเกตเห็นได้จากความใหญ่ของมันที่จะมีขนาดใหญ่กว่า Rise Buckle อันกากๆนะครับผมก็จะมีความใหญ่อย่างเห็นได้ชัดเลย แล้วก็จะมีdetail อะไรที่เยอะกว่านั่นเองนะครับผมแล้วก็ชิ้นที่เด็ดที่สุดนะครับในเซตนี้ก็คือตัวนี้นะฮะจะเป็นตัว Boot Rise Buckle นั่นเองนะครับซึ่งในซีรีส์เนี่ยเขาได้บอกว่าไอตัว Rise Buckle ชิ้นนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ 1 ครั้งนะครับต่อ 1 เกมนั่นเองนะครับผมก็เป็นชิ้นที่โคตรจะ rare นะครับประมาณนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวต่อมานะครับเรามาลองเล่นกันดูดีกว่านะครับผมก็จะใช้ตัวกากก่อนนะตัว Hammer Rise Buckle นะครับก็ทำการเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะว่าจะเสียบข้างซ้ายหรือว่าข้างขวานะครับ เสียงก็จะเหมือนกันแต่จะแตกต่างกันที่การแสดงผลของ LED ทางซ้ายกับขวานั่นเองนะครับผมอะไรทำนองนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวลองเสียบกันดู ยังไม่เสร็จนะครับ เราก็ต้องกดตัว Rise Buckle ลงไปนะฮะ ก็จะมีเสียงประมาณนี้นะครับผมก็จะสังเกตเห็นได้ว่า LED มันก็จะอยู่ที่ข้างซ้ายข้างเดียวนะครับไม่ได้ขึ้นข้างขวาเลยก็เป็นอะไรที่ดีนะผมค่อนข้างชอบมากเลยในส่วนของลูกเล่นตรงนี้นะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเรากดอีกทีก็จะเป็นการเล่นถ้าไม่ตายนะฮะ ก็จะมีเสียงประมาณนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าไฮไลท์เนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าตัว buckle เนี่ยหรือว่า ride buckle เนี่ยมันสามารถเล่นเป็น combo ได้นะครับอย่างเช่นอันนี้เนี่ยเราก็เอาไปเสียบทางด้านขวานะครับก็จะเป็นเสียง combo ระหว่าง Hammer กับตัวของ Revice Driver นั่นเองนะครับก็ทำการหมุนก่อนนะเพราะว่าเราเสียบทางด้านขวาใช่ไหมนี่นะฮะก็ไปเสียบกัน เสียบไว้เลย จะเห็นว่าตัว LED จะไม่เหมือนกันด้วยนะคนละเฉดกันเลยนะครับก็กดด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับผม พอเราสวมเข้าไปทางด้านซ้ายและขวาเนี่ยมันก็จะเป็นการเล่นโหมด Dual On นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นร่างที่เป็นทั้งเกาะบนแล้วก็เกาะล่างเลยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะฮะมาลองเล่นทำให้ตายกันดู ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับก็คือการเล่นโหมด Revolve On นั่นเองนะครับผมก็คือการกดตัวนี้นั่นแหละที่ผมได้บอกไปนะครับก็หมุนเลยนะฮะ ก็คือมีแค่นี้เลยนะครับไม่ว่าเราจะเสียบตัวอะไรนะครับผม Magnum ตัว Hammer หรือว่าตัว Boost ก็คือเป็นเสียงแบบนี้นะครับแต่จะต่างกันที่ตัว LED นั่นเองนะครับไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นนะครับอ่ะหมุนคืนก่อน ก็จะมีประมาณนี้ที่ฟอร์มมันเยอะหรือว่าลูกเล่นมันเยอะก็เพราะแบบนี้นั่นแหละนะครับเสียบซ้ายเสียบขวาหมุนขึ้นหมุนลงอะไรทำนองนี้นั่นเองนะฮะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับเรามาเล่นนะครับผมตัวไอเทมที่มีระดับความ rare ขึ้นไปอีกนะครับผมนี่เลยนะฮะตัว Magnum Rise Buckle นั่นเองนะฮะมาลองเล่นกันดู ถ้าเกิดว่าในซีรีส์เนี่ยเขาจะหมุนตรงนี้ก่อนแล้วก็กดที่ตัวไกนะครับ ก็จะเป็นเสียงประมาณนี้นะครับผมมาลองเล่นทำให้ตายกันดู แล้วก็ต่อมานะครับ เรามาเล่นตัวที่เป็นไฮไลท์อีกชิ้นหนึ่งดีกว่านะครับผมก็คือตัวนี้เลยนะฮะ Boost Right Buckle นั่นเองนะฮะมาลองเล่นกันดู ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าผมชอบเสียงตัวนี้ที่สุดนะครับผมเดี๋ยวเสียงเป็นไงเดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะครับ เสียงโคตรจะเท่เลยนะครับผมตัว Rise Buckle ชิ้นนี้นะฮะมาลองเล่นทำไมตายกันดู หมุนอีกรอบนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมรู้สึกว่าตัวของ Boost Right Buckle เนี่ยมันจะมีลูกเล่นหรือว่าเสียงที่จะมีมากกว่าตัวอื่นๆหน่อยนึงนะครับผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะมีการอัปเกรดนั่นแหละนะครับผมสำหรับชิ้นนี้นะฮะต่อมาเรามาเล่นร่างหลักของตัวกีดกันเลยดีกว่าอย่าง Magnum Boost นะฮะก็หุบอันนี้คืนไปก่อน นะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับผมเปิดก่อนเลยนะฮะตัว Magnum ต่อมานะครับเอาตัวบูทนะครับใส่ข้างขวานะครับผม โคตรจะเท่เลยนะครับผมเนี่ยพอมันเป็นคอมโบของมันแล้วเนี่ย LED เนี่ยมันจะดูแบบโอ้โหเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะครับผมและนี่เป็นไงอย่างที่ผมบอกไปนะครับพอเสียบอะไรเข้าไปทั้งหมดแล้วเนี่ยมันดูแบบสวยงามมากๆเลยนะครับผมแบบ มันช่างดีงามอะไรเช่นนี้นะฮะเดี๋ยวต่อไปนะครับเรามาลองเล่นทำไมตายดูนะ บิดอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของ DX Desire Driver นั่นเองนะครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว DX Desire Driver นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเข็มขัดอีกเส้นหนึ่งในปีนี้นะที่ทำออกมาได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับก็สมคำล่ำลือนั่นแหละที่มันเป็นเข็มขัดอีกหนึ่งเส้นที่ลูกเล่นค่อนข้างจะหลากหลายแล้วก็เล่นสนุกนะครับด้วยความที่ว่ามันสามารถเอาตัว right buckle เสียบซ้ายเสียบขวาได้แล้วก็หมุนได้อีกนะครับมันเลยมีความหลากหลายขึ้นไปอีกนะเพราะว่าเราสามารถสับเปลี่ยนกันเล่นได้ทุกชิ้นเลยนั่นเองนะครับก็ค่อนข้างชอบตรงนี้พอสมควรนะครับอ่ะก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่เพจร้าน J Toy เลยนะครับทั้งทางหน้าเพจ Facebook หรือว่าทาง Shopee ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปนะว่าช่วงนี้เนี่ยของมันอาจจะขาดไปสักพักหนึ่งนะครับผมยังไงก็รอสักหน่อยก็น่าจะดีนะครับประมาณนี้นะฮะยังไงก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Channel นั่นเองนะครับคลิปหน้านะครับจะมารีวิวอะไรก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ